ฮัลโหล สามี สามีตื่นหรือยังลูก ตื่นหรือยัง
ตื่นแล้ว ตื่นแล้วนี่
เออ นี่ ฮัลโหล นี่ บ๊ายบาย ฮัลโหล สดชื่นมากเลยนี่ เบรก เบรก
สวยมาก
เจอที่สะพานนะ
โอเค
โอ๊ย
ไม่มี
ฮัลโหล นี่จะแปลไง ขอครับพี่ โอ้ย กินแล้วเหรอ โอ้ย มีขี้โกงอ่ะ กินแล้วเหรอ ได้ คุยคุยไป โอ้ ว้าย
ลองจับดู ลองจับดู
นิ่ม นิ่มมากเลยอะ
จับดิ ลองจับดิ เหมือนในตลาดไหม ที่ว่าเขาบอกว่าหางใช่ไหม เอาเลย
กระเบนที่ชาวบ้านตกได้นะครับ ครับ อันนี้เป็นเครื่องมือที่จับกระเบน อะไรอะ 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 โอ้ย ปลาเหรอ โอ้โห ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ของแท้หรือเปล่า ไหน เฮ้ย เฮ้ย ปลาอะไรเนี่ย แบบนี้เนี่ย
อยากนั่งจังเลย
นั่งเหรอ
ทำไมอ่ะ
เรียกปลาลูก
เบ็ดตกปลามันตกคอยป้อง ดูอยู่แล้วทำไม
โอ้ นี่เป็ดน้ำ เป็ดน้ำ เห็นเป็ดน้ำไหมลูก ดู เป็ดน้ำ